สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบอลบอลสูงต่ำพารวยนะครับ ฝากติดตามผลงานช่องทางเว็บไซต์ ทีเด็ด Thscore ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา วิเคราะห์บอลฟินแลนด์กันนะครับ คู่ค็อกก้า vs อินเตอร์คูนะครับผม เริ่มจากสถิตินะครับ พบกัน มาแล้ว4นัดนะครับผม เป็นอินเตอร์ที่เก็บชัยไป3นะครับ แพ้1สกอร์สูงก็จะเป็น สูงทุกนัดนะครับจากสถิติที่เจอกัน มาดูทางเจ้าบ้านนะครับนัดล่าสุดแพ้คูพีเอสถึง 4-0 เลยนะครับ ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับยิงแทบไม่ได้เลยเหมือนกันนัด5นัดล่าสุดนี่ มาดูที่อินเตอร์คูนะครับผม อินเตอร์คูตอนนี้ก็นัดล่าสุดชนะมา 2-0 5 นัดก็ฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มาดูที่ราคากันบ้างครับผม ราคาวันนี้นะครับ ต้นเปิดมาสูง 2 ลูกครึ่งครบ3น้ำ 1.1 ต่อ อินเตอร์คูต่อลูกควบนะครับน้ำ 1.07 นะครับ ถือว่าเป็นเบี้ยที่แพงครับ ตอนนี้เบี้ยไหลไปอินเตอร์คูต่อ ลูกควบน้ำ 0.8 นะครับผม สูงก็น้ำไหลน้อยลงนะครับเหลือน้อยลง มัน วันนี้นะครับผมบอลเจ้าบ้านนี่ถือว่าเป็นบอล ไม่มีอะไรจะเสียนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตารางกันบ้างนะครับ เราจะใช้บ้านผลบอลด้วยนะครับดูตาราง การแข่งขัน เจ้าบ้านนี่ครับอยู่บวยครับผม แข่ง16นัด แพ้10เสมอ5ชนะเพียงนัดเดียวนะครับ อินเตอร์คู แข่ง17ชนะ9เสมอ2แพ้6นะครับผม สกอร์ได้เสียก็ได้25เสีย16นะครับผม วันนี้ผมฟันธงให้แล้วกันครับผมว่าจะเป็น บอลเจ้าบ้านหนีตายนะครับ แต่ก็หนีไม่ขึ้นแล้วครับแต่ว่าเล่นไม่มีอะไรจะเสียครับ ผมว่าน่าจะเป็นบอลแบบเล่นเอาใจคนดูครับผม แถมเยือนต้องการแต้มเพื่อหลังที่3แต่ชัยนา โจเอ็นก็ แข่งน้อยกว่านะครับ ชนะมาได้ที่3มาก็ยังต้องเอาอยู่ดีครับนัดนี้ ฟันธงนะครับ วันนี้ ฟันธงไปอยู่ที่สูง2ลูกครึ่งควบ3แล้วกันครับผม ยังไงก็ฝากติดตามบอลสูงต่ำพาลอยช่องทาง ทีเด็ด Thscore ด้วยนะครับไปก่อนนะครับ